ไปอีก3หมุนพี่สวย และเข้ามาแบบนี้มีประเด็นหรือเปล่าคาวบอย กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆคนไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกท่านกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Wild Bounty Showdown นะพี่หรือว่านายอำเภอสาวแสนสวยของเรานะพี่ที่หนึ่งในดวงใจเลยคนนี้มาวันนี้เรามาทุน 1,000 บาทนะพี่นะเมื่อวานเราแห้งไปหน่อยนะเอาทุนมาน้อยกว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาพี่ ไปเบ็ด5ล้างหน้าไก่เช่นเคยครับพี่
Nope.
นี่ช่วงนี้มันชอบเข้าฟรีให้นะไม่รู้เป็นอะไร นี่ โอ้โหแล้วดอกนี้เต็มหน้าเลย โอ้โห เอาตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย แย่เลยนะแบบนี้นี่440บอกเลย เกมที่หนึ่งในดวงใจ
Nope.
คือเกมนี้เอาจริงผมชอบมากเลยนะพี่นะ เป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยมากๆเป็นอันดับต้นๆเลยนะ เยอะที่สุดก็ว่าได้นะพี่นะเกมนี้ นี่และดอกนี้ มีประเด็นหรือเปล่ามี นี่คือความ มันของเกมนี้นะพี่นะ ช่วงจังหวะไหลแบบนี้นะ แบบนี้นะนี่ คือเสน่ห์ของเกมคาวบอยนะพี่นะ
Nope.
ไหลโหด ไหลอย่างแรง นี่และฟรีเซอร์มา2ตัวแบบนี้ มีประเด็นหรือเปล่า หมวกไปก่อน มีประเด็นหรือเปล่า และเรียบร้อยพี่ เข้าเบ็ดล้างหน้าไก่อีกแล้วนะ โหโคตรเศร้า นี่เบ็ด5 บาท อย่าดูถูกนะพี่นะ free spin เกมนี้ก็เริ่มที่คูณ8นะพี่นะบอกไว้ก่อนเผื่อพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่นะ นี่ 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 เรียบร้อยคูณ32คูณ64และยังคงไปต่อ128นี่ นี่ขอ3ที ขอ3ทีพอ เกมนี้ไม่ต้องไหลเยอะ สูงสุดเกมนี้ก็อยู่ที่1024นะพี่ แต่ว่าเรายังไม่เคยไปถึงนะ ถึงแค่500อ่ะครั้งก่อนเราถึง500นะ คูณ500อ่ะ เยี่ยวเหนียว <coughs> แล้วแต่จังหวะเกมนะพี่นะ
Nope.
มีได้บ้างไม่ได้บ้างธรรมดานะพี่ นี่ฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่า เรียบร้อยไม่มานะ โห ไม้หลังเงียบจัดนี่ K 1ดอก หุ่นและต่อด้วย A คูณ16โอ้โหไม่ต่อแล้วพี่นะ เกือบเดินทางถึงคูณ32แล้วนะไม่ถึงว่ะ นี่ อีก2หมุนนะพี่ อีก2หมุนเท่านั้น โยอุ้ยเลือดดอกนี้คูณ8สวย โอ้เต็มหน้าพี่นะได้มาอีก100นะ ไป และเรียบร้อยพี่นะจบที่ 1,126 บาทนะ นี่ ไป เพิ่ม bet กันเลยดีกว่าพี่ทุน 3,000 นะ bet 30ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ เล่นเพิ่ม bet ตามทุนนะพี่นะ มี 3,000 ก็30ก็ได้อยู่นะพี่ นี่แล้วดอกนี้มีประเด็นหรือเปล่าสวยขวด เฮ้ยหมวกโหลอุ้ยคูณ16นะ ดึกดึกนี่ ยังไหลต่อนะ เอาดิ หมวกเต็มหน้านะพี่นะตรงนี้ เรียบร้อย 7,180 บาทนะ โอเค บิดกันต่อเลยดีกว่าพี่เบ็ด50มา ไปกันต่อไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะพี่ ไล่เบ็ดไป ไม่ต้องรีบเล่นนะพี่นะ นี่ เบ็ด50ยังไง วืด วืดจัด นี่ อุ๊ย อุ๊ยแล้วคาร์บอยสวยปึ้ง นี่คูณ6โอ้โหเกือบไปพี่เกือบเข้าฟรีอีก โอ้โห นี่ได้มี 7,500 นะ โคตรสุดบอกเลย เกมนี้ ให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยพี่มาเดินทางมาถึงเบ็ด100พี่ตอนนี้ ไปลุย โอ้โหขวดสวย ขวดอุลคาบายคอบอยต่อ เรียบร้อย นี่ อุ้ย นี่สวย ขวด ฮัลโหลขวดแถวหนึ่ง สวยปัง ต่อเลยต่อเลย โอ้โหถ้าคิวมานะพี่นะดอกนี้มี 20,000 ติดนะพี่บอกเลย นี่ เรียบร้อย 19,000สุด ไปอีกสักหน่อยนะพี่นะ อีก10หมุนเช่นเคยพี่ปิดท้ายกัน นี่ มา คูณ2สวย ไหลไป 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 สวยขอเจ็บๆสวยเกนี่เปีย นี่32ไงล่ะนี่ เรียบร้อย นี่บอกเลยนี่แหละความโหดของคาร์บอย นี่ ลั่นแล้วนะพี่ลั่นแล้วนะ ไปอีก3หมุนพี่สวย และเข้ามาแบบนี้มีประเด็นหรือเปล่าคาร์บอยสวยคูณ4แค่คูณ4นะนี่ ซ้ำหมวกไปอีกที เรียบร้อยพี่ดอกเดียวเลี้ยวลั่นล่าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยนะพี่นะ โอ้โหและเรียบร้อยพี่36,000เจอดอกนี้พี่ไก่อย่างเดียวข้าวเหนียวไม่ต้องนะนี่โอเคครับพี่ๆวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะส่วนใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งแหนวติ้งแหนวก็สามารถกดเป็นกำลังใจได้เลยนะครับส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ Gracias.